วิสาหกิจชุมชนดารุ้ลอิบาดะห์ ชุมชนที่สร้างโอกาสจากความร่วมมือของคนในชุมชน
กำปงจะแปลกทุกที่ถ้าเราไปเที่ยวที่อื่นเนี่ยเราก็จะอยู่ที่ที่เดียวแหละกิจกรรมหรืออะไรทุกอย่างจะอยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็อาจจะกว้าง10ไร่20ไร่อยู่ตรงนั้นแต่กำปงเนี่ยคุณมาปุ๊บจุดเช็คอินคุณจะต้องเจอเลยแล้วพลาดไม่ได้คุณจะต้องทำกิจกรรมกับเราก่อนล่องเรือ กิจกรรมอะไรบ้างอ่ะเราก็จะมีทุกอย่างแต่ละรอบอ่ะคงจะไม่เหมือนกันบางทีเราก็ทำขนมดาดาทำขนมครกสูตรโบราณให้นักท่องเที่ยวแล้วขนมครกเนี่ยเราก็จะใช้เตาถ่านด้วยส่วนใหญ่ขนมไทยที่แบบว่าที่ไหนหาทำไม่ได้หากินไม่ได้อะเราจะเอามาสร้างเป็นกิจกรรม เรายังมีข้าวยำปักใต้เราก็จะมีหอยทอดที่เป็นหลักที่มาปุ๊บคุณจะต้องได้กิน แล้วของเราไม่แพงนะแค่35 บาทเองก็นักท่องเที่ยวก็จะบอกว่าอร่อยด้วยเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าอร่อย เสร็จจากนี้เราก็จะไปฟาร์มแพะจะมีการสาธิตรีดนมแพะใครสนใจอยากขอรีดมั่งอ่ะยินดีเลยเราก็ให้คำแนะนำแล้วชิมนมแพะดูซิว่าในเขตทุ่งครุเนี่ยนมแพะของเรามันแตกต่างกับที่อื่นแบบไหนเพราะว่าของเราอ่ะการันตีได้เลยว่าในเขตทุ่งครุนี่นมแพะจะไม่มีกลิ่นอันนี้คือจุดเด่น เสร็จจากนี้เราก็ไปสวนมะพร้าวแต่สวนมะพร้าวอ่ะเรามีหลายที่นะบางสวนมะพร้าวเราก็ต้องเดินขึ้นไปนะแต่ไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไม่ผิดหวังเขาจะมีที่นั่งให้เราทานแล้วก็ให้เราชิมเลยแล้วก็ต้นมะพร้าวของเขาหวานมากเลยนะหวาน บอกก่อนว่ากำปงอ่ะเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคุณมาแบบว่าชุมชนจริงๆเลยอ่ะคือเกษตรกรมีอะไรเราไปตรงนั้นเลยเราจะรวมตัวเกษตรกรกันทำการท่องเที่ยวให้เกิดรายได้เพราะเกษตรกรจริงๆแล้วเป็นผู้สูงอายุอย่างเรือเนี่ยของเราก็เป็นเรือชาวบ้านจริงๆ ตอนนี้เราก็กำลังฝึกมะคุเทศน้อยขึ้นมาก็จะมีรายได้ทุกระดับทุกชนชั้นเด็กที่ปิดเทอมมาร่วมกิจกรรมตรงนี้ก็มีรายได้จากตรงนี้ไป ถ้าบอกว่าสนใจที่อยากมาเที่ยวกำปงนะคะก็เข้าไปดูในเพจของกำปงในดงปรือจะจัดวันอาทิตย์แรกของทุกๆเดือนท่องเที่ยวของเราเป็นท่องเที่ยวชาวบ้านจริงๆเราทำเหมือนว่าพาญาติไปเที่ยวคือญาติของเรามาอย่างไงเราก็พาไปเที่ยวแบบนั้นไปเที่ยวที่บ้านคนนี้คนนั้นเราจะบริการในแบบนี้ในรูปแบบนี้มากกว่า บอกใช่